สวัสดีค่ะ วันนี้ นางสาวนารีลักษณ์ ศิริวรรณนะคะ วิทยากรเชี่ยวชาญจากกลุ่มงานวิจัยและพัฒนา สำนักวิชาการค่ะสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ก็จะมาขอพูดคุยเล่าเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายด้านการวิจัยของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งที่มาที่ไปก็จะขออนุญาตกล่าวถึงภารกิจของกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะคะ ก็คือการดำเนินงาน ภายใต้ การการพิจารณาดูแลควบคุมกำกับของคณะกรรมการการวิจัยและพัฒนาด้วยส่วนหนึ่งนะคะในส่วนของการให้ทุน สนับสนุนการวิจัยอะค่ะซึ่งซึ่งแต่ละปีเนี่ยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็จะจัดสรรงบประมาณด้านการวิจัยมาส่วนหนึ่งเพื่อเพื่อให้ จัดทำเป็นประกาศแล้วก็ให้หน่วยงานภายนอกเสนอขอรับทุนมานะคะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านกฎหมายแล้วก็เกี่ยวกับด้านนิติบัญญัติแล้วก็ระบบงานของรัฐสภานะคะภารกิจด้านการวิจัยอะค่ะของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกับหน่วยงานภายนอกอะค่ะคือมีภารกิจสำคัญสองด้านก็คือในเรื่องของการให้ทุนสนับสนุนการวิจัยซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะในในทุกปีแล้วก็จะมีคณะกรรมการการวิจัยและพัฒนากลั่นกรองพิจารณากำหนดหัวข้อเรื่องเพื่อให้ หน่วยงานภายนอกเสนอโครงการเข้ามานะคะซึ่งจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ด้านกฎหมายหรือว่าเกี่ยวกับการติดตามการทำงานของฝ่ายรัฐบาลหรือว่าเรื่องอื่นๆที่เป็นประโยชน์กับ กับของรัฐสภานะคะในส่วนที่สองก็จะเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่ให้มีการนำผลงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเรื่อง ของการจัดทำบทความ การการจัดสัมมนาหรือว่าการจัดนิทรรศการที่เกี่ยวข้องกับด้านงานวิจัยนะคะซึ่งซึ่งสองส่วนนี้ก็จะเป็นภารกิจที่สำคัญของกลุ่มงานวิจัยและพัฒนาค่ะ ค่ะ ในส่วนของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการวิจัยนะคะก็เป็นภารกิจที่สำคัญของ ด้านการวิจัยของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะเพราะว่ามันทำให้ ทางสำนักงานเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็ มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมจากด้านการวิจัยจากหน่วยงานภายนอกอะค่ะซึ่งซึ่งเขาจะเป็นหน่วยงานวิจัยที่จัดสรรงบประมาณในระบบใหญ่ของประเทศแล้วก็เราเราก็จะได้ได้พบกับอาจารย์หรือคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่ที่มีมุมมองด้านการวิจัยที่หลากหลายสำหรับมาปรับปรุงและพัฒนากับงานวิจัยของสำนักงานนะคะซึ่งซึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้ หกสิบเอ็ด เป็นต้นมานี้ก็ได้มีการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายอะค่ะทั้งในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าสกสวค่ะเพราะว่าเขาเป็นหน่วยงานที่ที่จัดสรรทุน ในระดับประเทศนะคะในในช่วงก่อนที่จะมีพรบปรับปรุงโครงสร้างเรื่องด้านการวิจัยนะคะก็จะมีการติดต่อประสานงานพูดคุยกันแล้วก็ได้ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะคะโดยโดยปัจจุบันจนมาถึงปีนี้ก็ได้ทำมาแล้วสองครั้งก็คือทำในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งซึ่งใน การทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกันเนี่ยก็จะเป็นการการที่กำหนดว่าเราจะมีการ จัดกิจกรรมร่วมกันในการส่งเสริมให้มีการนำงานผลงานวิจัยไปใช้ในกระบวนการนิติบัญญัติที่ให้มีความหลากหลายในช่องทางต่างๆมากขึ้นทั้งในส่วนของการจัดฟอรัม การจัดประชุมเชิงนโยบายร่วมกันนะคะในหัวข้อที่สมาชิกให้ความสนใจแล้วก็การ จัดนิทรรศการผลงานวิจัยด้านนวัตกรรมที่ที่น่าสนใจของประเทศมามาให้เป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านการวิจัยให้กับสมาชิกอะค่ะแล้วก็จะมีการ จัดมุมผลงานวิจัยที่ห้องห้องสมุดรัฐสภาค่ะซึ่งจะมีการนำ policy brief แล้วก็ผลงานวิจัยที่ได้รับทุนจาก หน่วยงานหรือสถาบันการศึกษาในระบบกวนมามาแสดงให้ในในที่หอสมุดรัฐสภาแล้วก็จะมีการ จัดทำระบบสืบค้นข้อมูลในลักษณะจอภาพอะค่ะวางไว้ที่หน้าห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ ทางสมาชิกสภาผู้แทนและผู้สนใจเขาก็จะสามารถ รู้ว่า ประเทศในในประเทศเนี่ยมีผลงานวิจัยใดๆบ้างที่จะ นำมาสนับสนุนการอภิปรายในเกี่ยวกับร่างกฎหมายหรือว่าการเสนอกระทู้หรือญัตติที่เกี่ยวข้องที่จะมีองค์ความรู้มามาสนับสนุนการ การ ดำเนินงานของสมาชิกรัฐสภาได้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะในส่วนของการเชื่อมโยงฐานข้อมูลผลงานวิจัยและนักวิจัยของสกสวก็เป็นการดำเนินงานร่วมกันกับทางคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติหรือเลิศนะคะเพื่อเพื่อที่จะมีการนำผลงานวิจัยของสกสวในรูปแบบต่างๆเนี่ย เผยแพร่มาทางในส่วนของข้อมูลของทางสถาบันด้านนิติบัญญัติเพื่อให้สมาชิกสืบค้นได้สะดวกมากขึ้นนะคะซึ่งซึ่งผลการตอบรับก็สมาชิกก็มีการนำผลงานไปใช้มากขึ้นกว่าจากจากเดิมอะค่ะที่ที่เรายังไม่ได้มีการสร้างเครือข่ายด้านการวิจัยค่ะในส่วนของภารกิจด้านการสร้างเครือข่ายงานวิจัยในปัจจุบันก็ได้มีมีการขยายฐานเครือข่ายมากขึ้นก็โดยการมีทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือค่ะร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติในในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนที่ผ่านมานะคะก็เป็นการการการลงนามร่วมกันเพื่อที่จะขับเคลื่อนงานวิจัยในลักษณะของการ การส่งมอบหัวข้อวิจัยอะค่ะที่เป็นประโยชน์ที่ได้มาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและกรรมาธิการให้กับให้กับหน่วยงานคลังสถาบันคลังสมองของชาตินะคะซึ่งเขาเป็นหน่วยงานที่ที่ที่ทำงานร่วมกับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวชค่ะเพื่อเพื่อที่จะคัดเลือก เอ่องานที่เป็นประโยชน์ด้านนิติบัญญัติแล้วก็ หาคนทำวิจัยแล้วก็ส่งผลงานมาให้กับทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาก็ได้ทำงานวิจัยให้กับทางสำนักงานนี่ทั้งหมดก็สี่เรื่องแล้วค่ะซึ่งซึ่งเป็นหัวหัวข้อเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคณะกรรมาธิการแล้วก็ ในในวงงานรัฐสภานะคะแล้วก็รวมถึงรวมถึงในอนาคตก็จะมีการการพูดคุยเรื่องร่วมกันในการจะจัดประชุมเชิงนโยบายในในเรื่องที่ เป็นประเด็นทางกฎหมายค่ะหรือว่าเป็นเป็นที่น่าสนใจของทางวงงานวงงานสาธารณะพูดถึงกันบ่อยๆด้วยอะค่ะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างที่จะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปอะค่ะ ค่ะในส่วนประโยชน์ที่ได้รับจากความร่วมมือในครั้งนี้นะคะในเรื่องของการวิจัยกับหน่วยงานภายนอกก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะสามารถนำส่งหัวข้อเรื่องที่เป็นประโยชน์กับทางรัฐสภานะคะให้ให้กับหน่วยงานวิจัยเขาจัดสรรทุนแล้วก็หาคนมาดำเนินการวิจัยแล้วก็ส่งผลงานวิจัยมาให้ทางสำนักงานเราอะค่ะในรูปแบบของรูปเล่มงานวิจัยรูปแบบของบทสรุปเชิงนโยบายหรือว่าจะเป็นเป็นความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องค่ะซึ่งซึ่งมันจะมีความหลากหลายในในแง่มุมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นรวมถึงทำให้บุคลากรของของสำนักงานและกลุ่มงานวิจัยอะค่ะได้ได้มีการเรียนรู้กันมีการเพิ่มองค์ความรู้ในเรื่องการวิจัยกับ กับการที่มีการปฏิสัมพันธ์หรือพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกอยู่อยู่เป็นเป็นประจำนะคะทำให้เราได้มุมมองไอเดียใหม่ๆทำให้เกิดการพัฒนาเชิงต่อยอดในในการทำงานวิจัยมากขึ้นนะคะ รวมทั้งการการที่มีการ เอ่อเผยแพร่ผลงานวิจัยในวงกว้างนี่ก็จะทำให้ในเรื่องของ การออกกฎหมายหรือว่าการติดตามการทำงานของรัฐบาลเนี่ยที่ซึ่งเราในฐานะที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนการดำเนินงานของของสภาผู้แทนราษฎรก็คือสามารถที่จะ มีเป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับ ท่านสมาชิกสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ได้ในหลากหลายช่องทางมากขึ้นนะคะเพราะเพราะในหน่วยงานวิจัยของต่างประเทศเขาก็จะมีการ สนับสนุนข้อมูลด้านการวิจัยไว้ประกอบการพิจารณากฎหมายไว้ไว้ค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกท่านที่ที่ได้รับชมนะคะว่าหากท่านใดสนใจที่จะสร้างความร่วมมือด้านการวิจัยกับ ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะเพื่อให้มีองค์ความรู้ด้านการวิจัยใน ในแง่มุมต่างๆให้กับสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องในสำนักงานมากขึ้นก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานวิจัยและพัฒนาสำนักวิชาการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะขอบคุณค่ะ